อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องซูเปอร์บอร์ดครับ นี่ก็จะให้ดู ทีมงานเสี่ยนัดนะ เป็นงานถมสระ งานถมสระอันนี้รถเจียนให้ มาแล้ว ปลาสักปลาสัก เทตรงไหนเองก็บอกเขาดิ <laughs> โอ้ย <laughs> ตะแกสะ อู้ หนักจะนับ ก็น่าจะหลายเที่ยวเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะถอยแบบนี้ ถอยไม่ดี ลงสระนะนี่ โอ้จะเป็นดินเหนียวนะ ขุดสระถมสระ ไปแล้ว ป๋าศักดิ์ ร็อกกี้คันแรงโอ้สายลั่นมาจากไหน โอ้คันนี้ไม่เคยเห็นเลยวะ อ๋อสธนากร ทีมงานที่ไปวิ่งกับธนากรให้เลย โอ้ลั่นดีแต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่ง โอ้ท่อแฝดสอง บอกให้ลงอีกเลยนี่ลงไปข้างล่างเลย เด้อ รอบหน้าลงไปนู่นเลยเด้อ <laughs> โอ้กระบะสะอาดดีแต่ว่า งานขุดสระถมสระ น่าจะ2 วันแล้ว โอ้ มันลั่นดีแต่ว่า ไปแล้วไปก็เป็นหน้าที่ ช่างโคงนะ เสียโคงจัดการกองดินด้วยคูโบต้า M5000 โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนนะ โอ้สองทีก็หมดแล้วนี่ดินกอง โอ้ มาดูความแรงของ M5000 ยังแรงเหมือนเดิมเลยนะ มาดูรถเขียว ว่ากันชนจะถูพื้นเลย เหลือนิดเดียวจะถูแล้วเมื่อกี้ <laughs> ว่าดะจะนับ คันนี้คุ้มเลยกระบะใหญ่ด้วย อ๋อ อีก <laughs> โนดับเครื่องทำไม เอาเทเลยนี่แหละ เดี๋ยวไปดูเสียต่อก่อน
มาวิ่ง
สวัสดีครับ มาเมื่อไรนี่
โอ้วิ่งงานได้2-3 งานแล้ว
เหรอ <laughs>
ค่ารถมาล่ะ
มันอยู่นู่นไง มัน วิ่งอยู่จะหนีมามันก็ไม่คือไงมันยังไม่เสร็จไง
ว่าเลยจะมาไม่อยู่เลย ร่อนตัวหน่อย เบรกติด
ไหน
หน้าทั้งหลังเลย
อ๋อเบรกติดและดีเบรกอยู่
อยู่แล้วเวลาวิ่งที่อื่นน่ะ
<laughs>
ทำยังทำไมหมดแล้ว เขียวแหละ ตั้งไง ข้างหน้าติดจนร้อนเลยอ่ะ
เออ
ติดเอ๊ะมันทำไมร้อนๆนะวะไอ้ล้อหน้า เดี๋ยวนี่แหละแอร์นี่แหละ
แอร์ไม่เย็นบ่
เดี๋ยวพัดลมอยู่ตัก
เอา อู้
แรงแน่แรงก็เก่าอ่ะ
ไอ้ยะ โอ้ ไอ้โอ้
ไม่ต้องนั่นเลยแหละปล่อยไหลเลยอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบูทหน้าบูท
เอ้ย อ๋อ ไปแล้วเสียโตเสียโต เฮ้ยทำไมเองไม่โบกลงมานี่เลยนี่ เนี่ย เดี๋ยวทีนี้โบกลงมาเทนี่เลยเด้อ เนี่ย โอ้ไม่เอียงหรอก <laughs> นี่ลงไปนี่เลยนี่เทจะได้ไม่ต้องดัน <laughs> ลงไปเท มาแล้วช่างแชมป์ถอดลืมโอ้ยตะลุ่มไหม เคยปรังเธอมุบรอโอ้ยตะลุ่ม โอ้รถแต่งเด้อนี่ โอ้ไม่ใช่รถแต่งหรอกรถตด อันนี้รถตด เกือบถูรั่วเลยเหรอ โอ้175คันแรง เจ็บปรับกี่จอตรา ข้างล่างเลยบอก โอ้บังฝุ่นโหดจัด เอ้ยลัง
อีก ดีก็ได้
เออ เอ็งไม่โบกให้ลงไปเลยนู่นลงไปข้างล่างเลย โอ้แอบแสบอ่ะ โอ้ ดินแห้งๆงี้ไม่ติดกระบะหรอก อันนี้บังฝุ่นใหม่บ่ เขาใส่เมื่อไหร่ อ่ะตอนนี้ก็ รับเกลี่ย ที่เทก่อน จัดโดย เสียโคง กับ M5000 ท่อแต่ง สบายสบายนะรถวิ่งน้อย จะร็อกไม่ได้มานี่นะจะร็อกติดงานอยู่นั่น ติดงานอยู่กับ ทีมงานในฮอยนะ จริงก็อยากมาช่วยนี่เหมือนกันแต่ว่ามัน ติดงานอยู่นู่นแล้วจะวิ่งมามันก็ไม่คือเนาะ ต่อไปใครมา โอ้ตัวแกสะใหม่แล้ว โอ้ดินน่วมแล้วตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูคันนี้น่าจะเป็น คันปิดคลิปแล้วกัน ว่าอากาศร้อนมาก ชอบคลิปแนวนี้ <laughs> รถน้อยเนาะ บ้าน ที่บานราบานตะเปียงนู่นเลย บานขนองนู่นเลย ว่าสายลั่นเหมือนกันนะนี่ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Super Boss ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวจะหาคลิปมาลงเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ